สวัสดีครับแฟนเพจ T&T Gadget Shop นะครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิวนะครับสำหรับฟิล์มกระจกดวงเลนส์กล้องนะครับ เป็นตัว Samsung ที่ขายดีมากๆตอนนี้นะครับ ก็คือ Samsung A ห้าห้า นะครับ Samsung A สามห้า นะครับ ตัวสินค้าเราจะเป็นตัวฟิล์มกระจกนะครับ ดวงเลนส์แยกชิ้นนะครับ มีทั้งดวงสีนะครับ ก็คือเป็นสีลักษณะนี้นะครับ จะมีไทเทนะครับ มี สีม่วงนะครับ กับสีฝรั่งเครื่องสีเดียวกันนะครับ สีม่วง สีฟ้านะครับ แล้วก็สีทองนะครับ สีดำนะฮะ แล้วก็จะเป็น สีเงินนะครับ เหมือนสีตัวดวงกล้องฐานกล้องนะครับ หรือรวมไปถึงลูกค้าอยากจะได้แบบครอบทั้งสามดวงในชิ้นเดียวก็มีนะครับ อันนี้คือแบบใสทั้งชิ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น อ่าตัวนี้คือดวงเลนใสนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ รอบฐานเป็นสีดำนะฮะ อันนี้จะเป็นสำหรับครอบเลนเหมือนกันครับ ชิ้นเดียวบล็อกแสงสะท้อนเข้าเลนนะครับ รวมไปถึงนะครับ สินค้าที่เรามีก็คืออย่าง ขายดีชิ้นหนึ่งก็คืออย่างนี้นะฮะ อันนี้คือสีไทเทนะครับ หรือเป็นสีม่วงอย่างนี้นะฮะ ล้อมเพชรนะครับ อันนี้ดวงแยกชิ้นแบบล้อมเพชรนะครับ แล้วก็มีขายนะฮะ มีหลายสีนะครับ แล้วก็อีกชิ้นงานหนึ่งที่เท่ๆ จับใจหน่อยก็เป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้ดวงเลนเรืองแสงนะครับ สีพื้นเรืองแสงนะฮะ เราจะมีหลายโทนนะครับ ในรีวิวต่างๆที่เราเคยทำมาจะมีเยอะนะครับ อันนี้ดวงเลนเรืองแสงนะครับ กลางคืนจะเป็นสะท้อนแสงหรือเรืองแสงเวลาปิดไฟอย่างนี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ก็คือ ฟิล์มกระจกนะครับ ตัวดวงเลนนะครับ แบบแยกชิ้น อันนี้เป็นงานแบบใหม่นะครับ ก็คือเป็นบล็อกเลนนะครับ บล็อกเลนสำหรับติดก็คือจะง่ายนะครับ ก็คือแบบนี้นะฮะ แต่ติดแล้วจะเป็นดวงแยกชิ้นนะครับ ติดแล้วเป็นไงมาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัว สีไทเทลุงนี่ฮะติดกับ ตัว เอ ห้าห้า นะครับ ตัวเครื่องที่เป็นสีม่วงนะครับ ติดแล้วเป็นไงมาดูนะครับ วิธีการติดง่ายๆนะครับ ให้ลูกค้าได้สินค้าแบบนี้แล้วนะครับ ลูกค้าก็ตัวนี้จะเป็นลักษณะให้ลูกค้าแยกนะครับ แผ่นรองกาวด้านล่างนะครับ ลูกค้าแยกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ตัวบล็อกเลนแบบนี้นะครับ ก็คือวางทาบตัว กล้องได้เลยนะครับทำความสะอาดตัวหน้าเลนเรียบร้อยนะครับ เก็บฝุ่นนะครับ เก็บคราบเรียบร้อย ลูกค้าได้ชิ้นงานแล้วก็วางตามบล็อกเลยนะครับ ก็วางให้ตรงแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลอกแผ่นรองกาวเสร็จปุ๊บค้าแล้วก็ วางให้เข้าบล็อกนะครับนะฮะ ก็คือตัวบล็อกมันจะทำให้เราติดง่ายขึ้นนะครับ ก็คือลูกค้าก็สามารถรีดหน้าเลนได้เลยครับ นี่นะครับ กดรีดหน้าเลนนะครับผม ให้กาวตัวยึดติดกับตัวฐานเลนกล้องนะครับ ทีนี้เรากดเสร็จรีดเสร็จนะครับ ลูกค้าก็ แยก ตัวบล็อกออกเลยนะครับนี่ฮะนี่ฮะก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ ลูกค้าก็จะเอาตัวบล็อกเลนออกมานะครับ ก็จะได้ตัวกระจกเลนกล้องแบบนี้เลยนี่ฮะ สินค้าเป็นกระจกนะครับ ตัวดวงกระจกเลนจะเป็นแบบใสนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอชัดปกตินะฮะเนี่ย สวยนะครับติดแล้ว อันนี้ใส่เคสได้ปกตินะครับ ความบางของเลนนะครับ จะพอดีกับตัว เลนส์กล้องนะครับ เพราะสินค้าเพจเป็นงานตรงรุ่นนะครับ เนี่ย ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่ชอบ ตกแต่งเครื่องหรือว่าต้องการการป้องกันของฟิล์มกระจกหน้าตัวเลนนะครับ ทักแอดมินได้เลยนะครับ สินค้ามีหลายสีหลายแบบนะครับ อันนี้สำหรับวิดีโอของ การติดของ Samsung A ห้า ห้า นะครับ รีวิวนี้ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่ติดตามนะครับ อยากได้สีไหนชอบงานอะไรนะครับ ทักได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่งครับ ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ กรณีโอนนะครับ และก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ รีวิวนี้ขอจบเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ